สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำ ให้รู้จักกับเจ้าต้น aglaonema อีกเช่นเดิมเหมือนเคยนะครับสำหรับเจ้าต้น aglaonema ที่จะพามารายงานตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักวันนี้นะครับ ก็มีลักษณะเด่นอยู่ที่ใบของน้องนะครับ ใบของน้องจะมีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะใบที่ไม่เหมือนกับเจ้าต้น aglaonema ทั่วไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เลยจะให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เจ้าต้น aglaonema ที่มีลักษณะใบเป็นทรงกลมนะครับ หลายคนทราบแล้วใช่ไหมครับว่าชื่ออะไรนะครับ ถ้ายังไม่ทราบผมก็จะแจ้งให้เพื่อนๆ ได้ทราบนะครับ ก็คือเจ้าต้น aglaonema ต้นนี้มีชื่อว่าสมบัติสยามใบกลมครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมลักษณะสมบัติสยามใบกลมชัดๆอีกทีนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้เปิดสีออกมาได้สวยมากเลยครับ สีกลางใบเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็มีสีเขียวประปรายอยู่ที่ตามขอบขอบใบนะครับ นี่ครับ สมบัติสยามใบกลม หลอดใหม่ก็กำลังจะบานนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ลักษณะของลำต้นน้องก็จะเป็น สีขาวแกมชมพูนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ไม่ใหญ่ครับ เป็นไม้ทรงกระทัดรัดนะครับ ลำต้นใบกับลำต้นนี่คือแบบว่า ซ้อนกันถี่มากเลยนะครับ แน่น นะครับ ความสูงของต้นน้องไซส์นี้ก็ประมาณสักฝ่ามือผมเนี่ยครับ นะครับ สมบัติสยามใบกลมสวยไหมครับเพื่อนๆ เปิดสีออกมาได้สวยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับ สีหรือลักษณะเด่นของเจ้าต้น aglaonema แต่ละสายพันธุ์เนี่ยครับจะโชว์ออกมาเต็มที่ก็ต่อเมื่อ นะครับ น้องได้อยู่ท่ามกลางแสงแดดที่พอดีนะครับ ไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ น้ำ ได้รับความชื้นที่พอดีแล้วก็ ปุ๋ย นะครับ ให้ไม่มากไปไม่น้อยไป ทุกอย่างมันลงตัวหมด ก็จะทำให้ aglaonema ที่เพื่อนๆมีเนี่ยครับโชว์ลักษณะเด่นออกมาได้เต็มที่นะครับ นี่ครับสมบัติสยามใบกลม สวยไหมครับเพื่อนๆ ไซส์นี้ผมได้มาก็ประมาณ 600-800 นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ใส่กระถางไว้ก่อนนะครับ น้องสามารถที่จะใหญ่กว่านี้ได้อีกนะครับ สมบัติสยามใบกลม ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ให้กับเจ้าต้นสมบัติสยามใบกลมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้าต้น aglaonema ใหม่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ treeonetree Garden home สวัสดีครับ